สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูอาหารเจมาฝากกันนะคะ ตุนไว้ทานได้หลายวันเลยเลยค่ะ นั่นก็คือมะระตุ๋นผักกาดดองค่ะ มีวิธีทำอย่างไรให้มะระของเราเนี่ยไม่ขมด้วยนะคะ เราไปลงมือทำกันค่ะ เราก็เริ่มนำมะระเนี่ยค่ะไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นตามชอบได้เลยค่ะ ป้าก็จะใช้ช้อนนะคะ ขูดไส้เขาออกมาแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็หั่นชิ้นตามชอบได้เลยนะคะ ป้าก็หั่นประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำมาเคล้ากับเกลือค่ะ เราจะใช้เกลือค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ วันนี้ป้าใช้เป็นเกลือซอเต้ค่ะ เป็นเกลือสมุทรนะคะ ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะ ขยำคลุกเคล้านะคะ ให้เกลือเนี่ย โดนมะระทั่วๆนะคะ ให้ทั่วถึงค่ะ ขยำไปสักครู่นะคะ ใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาทีค่ะ ป้าจะเหยาะน้ำไปนิดหน่อยค่ะ นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าต่อไปค่ะ ให้เกลือละลายนะคะ พอเกลือละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะพักมะระของเราไว้ประมาณสัก 15 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราพักไว้ประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำมะระไปล้างค่ะ เราก็จะล้างสัก 2-3 น้ำนะคะ กลิ่นเหม็นเขียวจะออกมาเลยล่ะค่ะ เราก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทานขมนะคะก็นำไปต้มน้ำทิ้งสัก 1-2 น้ำนะคะแต่สำหรับป้าเนี่ยทานขมได้เพราะฉะนั้นป้าจะไม่ต้มน้ำทิ้งนะคะเราจะนำมาปรุงอาหารได้เลยค่ะ เราก็เริ่มจากตั้งน้ำนะคะไม่จำเป็นต้องเดือดนะคะก็ใส่มะระลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยผักกาดดองค่ะ ตามด้วยพริกไทยบุบค่ะวันนี้พริกไทยขาวหมดนะคะป้าใช้เป็นพริกไทยดำค่ะแล้วก็ใส่พริกกับขิงค่ะขิงบุบไปนะคะมากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยซอเต้นะคะเกลือสมุทรโซเดียมต่ำค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะเป็นซีอิ๊วเจนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะตั้งเคี่ยวไว้แบบนี้ประมาณสัก40นาทีแล้วกลับมาดูกันนะคะ พอเขาเดือดแล้วนะคะป้าก็จะหรี่เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ มะระตุ๋นผักกาดดองของป้าก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะเราอย่าคนเขารุนแรงนะคะเดี๋ยวมะระเนี่ยจะเละซะก่อนค่ะรสชาติตอนนี้ก็กำลังดีเลยแหละค่ะเปรี้ยวนิดๆนะคะเค็มหน่อยๆแล้วออกเผ็ดหอมขิงด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะถ้าใครชอบเปื่อยก็ตุ๋นไปเรื่อยๆสำหรับป้าเนี่ยก็จะพอแค่นี้นะคะเพราะว่าเราทานเจเนี่ยเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆอุ่นไปทุกวันทุกวันเขาก็จะเปื่อยไปเองนะคะเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะนี่ค่ะ มะระตุ๋นผักกาดดองเจของป้าก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆค่ะจะทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็ได้นะคะยิ่งอุ่นก็จะยิ่งอร่อยนะคะลองทำกันดูค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ทานเจด้วยค่ะสวัสดีค่ะ